คันนี้นะฮะมิตซูบิชิไททันเคลมรอบคัน จ่ายแค่ 4,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังนะครับ มิตซูบิชิไททันครับ นะฮะ คันนี้นะครับผมทำสีเดิมรอบคันนะครับ เป็นสีขาวมุกจากโรงงานนะฮะก็ทำสีเดิมรอบคันภายนอกนะครับ ใช้ประกันชั้นหนึ่งเคลมนะครับผม คันนี้จ่าย ส่วนต่างอยู่ที่ 4,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ได้รอบคันแบบนี้เลยนะฮะ มีเปลี่ยน โป่งล้อเป็นงานแท้ด้วยนะครับผมสั่งของแท้มานะครับผม นะฮะ สวยงามนะครับผมคันนี้ รอ ลูกค้ามารับกลับแล้วนะฮะ ท่านใดก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม อู่ทำสี DJ garage ยินดีต้อนรับครับ